คงรวยทั่วคงรวยทั้งโลกแล้ว เขาซื้อด้วย gut feeling อย่างเดียวครับ แต่โอเคครับเขาก็อาจจะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาฝึก gut feeling เขาจากการโกงแชร์มาหรือเปล่านี้ผมไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้ผมยอมรับว่าผมไม่ทราบครับ แต่ว่าโอเคครับ คือเขาก็สอนผมมาอย่างนี้ครับ ว่า พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเหมือนวิทยายุทธนะครับกระบี่ไร้กระบวนท่าครับ
ผมถึงจุดนั้นแล้วนะ หลับตานี่กราฟขึ้นมาเป็นเส้นๆเลย คือมันถึงจุดที่แบบดูไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นมีอีกคำถามหนึ่งฮะเชิญ
จะถามพี่ looking ครับ
โอ้โหโอ้โหครับครับ
ก็เกี่ยวกับหุ้นต่ำกว่าบาทครับ
อ๋อครับถนัดนะถนัด
ครับก็แต่ว่า ไม่ถึง10 บาทก็ได้ครับคืออยากจะถามว่าโดยมุมมองส่วนใหญ่เนี่ยคนจะมองว่าพวกต่ำกว่าบาทหรือว่าต่ำกว่า10 บาทเนี่ยจะปั่นง่าย แล้วก็เป็นพวก คือราคามันเล็กใช่ไหมแล้วก็เจ้ามือจะปั่นง่ายทีนี้เนี่ยผมอยากคือผมอาจจะ อยากจะเล่นแบบแนว VI อะครับก็คืออยากจะมองว่า ในระยะยาวเนี่ยหุ้นต่ำกว่าบาทเนี่ยคือ upside gain ก็น่าจะมากกว่าพวกสูงกว่า10 บาท ในมุมมองนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าสูงกว่า10 บาทมันราคาแพง ใช่ไหมทีนี้หุ้นต่ำกว่าบาทหรือว่าต่ำกว่า10 บาทเนี่ยก็คือถ้าเราจะมองในมุมมองของ value investment นะครับคือถือระยะยาวเนี่ยแล้วเราจะ เฟ้นหาหรือว่าคัดกรองหุ้นพวกนี้ยังไงครับให้มันเคลียร์จากเรื่องของการปั่นคือเรามองในมุมมองระยะยาวครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนระยะยาวที่โอเคครับ
โอ้เป็นคำถามแล้วก็แทรกด้วยประโยคนะฮะเป็นคำถามที่ดีมากเลยแล้วก็คือจริงๆไอ้คำที่บอกว่าหุ้นต่ำบาทเนี่ยจริงๆมันเป็นคำเรียกสำหรับหุ้นประเภทหนึ่งซึ่งบางทีมันอาจจะเกินบาทก็ได้ นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องต่ำบาทแต่ว่าคือมันจะเป็นตัวแทนเหมือนกับว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะฮะ เมื่อกี้ที่น้องถามมาก็คือมันอธิบายในตัวเองอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ ถามว่าลากขึ้นง่ายไหมง่ายกว่า หุ้นใหญ่นะฮะจะทุบก็คือทุบง่ายกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นหุ้นประมาณนี้ต้องมีคุณสมบัติ อย่างหนึ่ง ก็คือความอึด <laughs> ความอึด
กำลังภายใน
ความอึดสำคัญมากกำลังภายใน
กำลังภายใน
ธรรมะ <laughs> เห็นผมดูอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมธรรมะนะฮะ
ต้องสำเร็จคัมภีร์เก้าอิมครับ
คุณสมบัตินี่สำคัญมากนะฮะถามว่าแล้วจะเลือกยังไงนะฮะจะไม่ให้มันไปติดกับไอ้หุ้นที่มันกำลังโดนปั่นอยู่อันนี้ประเด็นเลย ถามผมเนี่ย ทุกครั้งที่ผมซื้อเนี่ย หุ้นตัวนั้นจะไม่มีใครมอง